YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ ภาพที่ 5นะหน้าที่ 5 นะครับนะสำหรับหนังสือ Smile 3นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.3 นะครับนะ นี่นะครับนะชั้นป.3 นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ หรือที่วงเล็บว่า workbook นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือคำสั่งบอกว่านะครับนะให้ look at the flags นะครับ ให้ดูที่ธงชาตินะครับนะหลาย ๆ ผืนนะครับ เติม s and และ ให้ write ให้เขียนนะครับ the name ชื่อนะครับ of ของ each นะครับ แปลว่าแต่ละนะครับ country ประเทศ ก็คือดูภาพธงชาติแล้วก็เขียนชื่อประเทศลงไปแต่ละประเทศนะครับ โดยหนังสือเขาเขียนมาให้แล้วว่า the United Kingdom นะครับ ก็นำมาเขียนลงในข้อที่ 1 นะครับ ส่วนภาพที่ 2 นะครับ มีธงชาติอยู่นะครับ ก็ออกคำว่าสเปนสเปนสเปนนะครับนะแหม คุณกลัวเป็นสเปนสเปนนะครับ คนไทยเรียกสเปน ภาษาอังกฤษเรียกสเปนนะครับนะสเปน พอพานนะครับนะภาษาอังกฤษ แต่ภาษาไทยนี่ปอปลา ข้อที่3นะครับเอาคำว่า China มาใส่ลงไปข้อที่4เอาคำว่าไทยแลนด์นะครับเอาข้อที่5เอาคำว่าอินเดีย และข้อที่6เอาคำว่า Japan มาใส่ลงไปนะครับผม มาดูคำสั่งข้อที่2นะครับก็บอกว่า draw นะครับ draw แปลว่าวาดภาพนะครับนะ and แปลว่าและ color ให้ระบายสีนะครับนะวาดภาพแล้วก็ระบายสี your flag นะครับธงชาติของคุณ แล้วก็ให้ write the sentences นะครับ แล้วก็ให้เขียนประโยคนะครับนะ ดังนั้นตรงนี้ก็ให้นักเรียนเขียนให้นักเรียนวาดธงชาติไทยนะครับนะ สามสีนะครับนะธงชาติไทยสามสี นะครับ วาดก็ลงไปนะครับนะสามสีแต่ว่ามีห้าแถบนะครับแหมโทษทีคุณครูก็ วาดเป็น ห้าแถบนะครับธงชาติไทย แล้วก็ตรงนี้ให้แต่งประโยคนะครับนะ I'm from นะครับ ฉันมาจากไทยแลนด์นะครับ ฉันมาจากประเทศไทย โอเคครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่ 5 เลยนะครับนะ ไปต่อหน้าที่ 6 ต่อครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.